ครับผมพบกับช่างเอ๋ทำได้นะครับหลายท่านก็ มีคำถามนะมาบอกถามช่างเอ๋นะครับว่ามันติดยังไงนี่มัน ให้มันพอดีลงตัวแล้วก็เครื่องทำงานที่ มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับ เราจะอธิบายในตัวนี้นะครับที่ช่างเอ๋ใช้เองก็คือ hybrid Off-Grid 5.5 กิโลวัตต์นะครับเป็น แบบ high volt นะครับประการแรกนะครับ เครื่องนะครับเครื่องเราต้องซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้นะครับ จากโรงงาน หรือจากรีวิวที่คนใช้นี่ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้นี่อุปกรณ์มันมีหลายเกรดมากเหลือเกินนะครับ อย่างตัวนี้เป็นยี่ห้อวิกเตอร์นะครับ เป็นยี่ห้อวิกเตอร์นะครับสเปคนะครับเรามาดูสเปค นะครับPV นะครับ DC ดู DC ก่อนนะครับ DC 48 โวลต์นะครับ สูงสุด 127 แอมป์นะครับ แล้วก็ rate power นะครับ 5,500 วัตต์นะครับ AC output นะครับอยู่ที่ 230 50 เฮิรตซ์นะครับกระแสอยู่ที่ 23.9 แอมป์นะครับ แล้วก็ MPPT นะครับ Charger Max อยู่ที่ 100 แอมป์นะครับแล้วก็ Rate Power นะครับก็คือแผงโซล่าเซลล์นี่ Max อยู่ที่ 6,000 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ ทางฝั่ง PV นะครับสามารถรับแรงดันเต็มที่นะครับสูงสุด 500 แอมป์นะครับ ไอ้500 โวลต์นะครับ DC นะครับ นะครับ peak สุดๆนะครับ แล้วก็ range การทำงานอยู่ที่ 120 ถึง 450 โวลต์นะครับ ประการแรกนะครับก็คือสเปคตามนี้นะครับสเปคตามนี้จริงๆแล้ว การที่จะทำให้เขาทำงานดีนะครับก็คือต้องใช้แผงนะครับ อย่างต่ำนะครับให้มีแรงดันอยู่ที่320 โวลต์ถึง400 โวลต์นี่จะพอดีนะครับ สำหรับการทำงานที่เสถียรนะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาแผงต่ำกว่า 320 โวลต์นะครับ เขาจะมี boost นะครับ boost แรงดันนะครับ boost buck นะครับ เขาจะ boost ก็จะทำงานหนักนะครับแต่ถ้าเราได้ range ที่ช่างเอว่านะครับ320ถึง400 โวลต์เนี่ย boost มันจะทำงานน้อยหรืออาจจะไม่ทำงานนะครับก็คือยิงตรงเลยนะครับ เพื่อนๆข้อดีของการใช้แผงเยอะๆนะครับ แต่ว่าไม่ เกินนะครับ 6,000 วัตต์นะครับ 6,000 วัตต์ จริงๆแล้ว 6,000 วัตต์นี่มันอยู่ที่ ประสิทธิภาพของแผงด้วยนะครับอย่างช่างเอนี่ใช้ถึง 6,400 วัตต์เลยนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยแผงเราเนี่ยไม่สามารถผลิตได้ 6,000 วัตต์หรอกครับเพื่อนๆ FC เขาจะมีเปอร์เซ็นต์ค่า loss ค่าอะไรต่างๆและประสิทธิภาพของแผงนี่มันไม่ถึงหรอกครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยเอาเกินนะครับนี่ตามประสบการณ์ของช่างนะครับที่ติดเนี่ย ติดมา 6,400 วัตต์นะครับ max จริงๆนี่อยู่ที่ประมาณ 5,700 นะครับ นะครับ max จริงๆนะครับ นานๆจะเห็นทีนะครับว่ากำลังวัตต์นี้จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือ ประการแรกคือเครื่องนะครับต้องได้ตามสเปคนะครับ 5,500 วัตต์นะครับ โวลต์ของแผงนะครับคือขั้นต่ำอยู่ที่320ถึง400 โวลต์นะครับสำหรับ 5.5 กิโลวัตต์นะครับถ้าต่ำกว่านี้คือไม่แนะนำนะครับคือไม่เสถียรบางคนงบน้อยนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานก็จะไม่ดีอย่างเช่นถ้าเราใช้แค่ประมาณ120 โวลต์นะครับก็คือขั้นต่ำนะครับ120 โวลต์ถ้าแผงเรา40 โวลต์นะครับก็จะประมาณ4แผงนะครับ4 4 16นะครับคือ160 โวลต์นะครับ ประสิทธิภาพการทำงานของMPPT ก็จะด้อยลงนะครับคือการ boost กระแสก็จะน้อยนะครับเพราะว่าโวลต์มันน้อยนะครับตัวแปรมันอยู่ที่โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นวงจร boost ก็จะทำงานหนักนะครับเราจะ boost ได้ประมาณ300กว่าโวลต์นะครับ ก็จะมี boost แรงดันจากแผง PV นะครับ แล้วก็วัตต์นะครับวัตต์ก็ ประมาณให้มันใกล้เลยครับ 6,000 วัตต์นะครับ 6,000 วัตต์ก็ถ้าแผง500 โวลต์นะครับ500 แอมป์นะครับ500 วัตต์นะโทษที500 วัตต์นะครับแล้วก็คำนวณให้ได้ กี่แผงถึงจะได้ 6,000 วัตต์นะครับ นะครับ ทีนี้ในส่วนของ output นะครับเขาจะจำกัดอยู่ที่ประมาณ 23 แอมป์นะครับเพราะฉะนั้น Chino timer เราก็จะ เราต้องมี Chino timer นะครับในการตั้งนะครับคือประมาณ 23 แอมป์เหมือนกันนะครับ คือไม่ให้เกินนะครับไม่ให้เกินกำลังวัตต์นะครับ ขณะที่ peak สุดๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนของ IGBT เสียหายได้นะครับ นะครับ ประสิทธิภาพก็จะ ดีนะครับใครต่อตามนี้นะครับแล้วก็แบตนะครับแบตนี่ อย่างน้อยนะครับถ้าเป็น hybrid off-grid 5.5 กิโลวัตต์นะครับ กรณีที่จ่ายโหลดไปด้วยนะครับเหมือนช่างเอนะครับจ่ายโหลดชาร์จไปด้วยนะครับช่างเอจะตั้งอยู่ที่ 60 แอมป์สำหรับ 400 แอมป์นะครับลิเธียม MOSFET เนี่ยจะตั้งชาร์จที่ 60 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้น โดยเฉลี่ยก็จะเต็มทุกวันนะครับเพราะว่าแผงเราเยอะนะครับถ้าแผงเยอะการใช้งานดึงโหลดและการชาร์จนี่ก็จะ สมดุลกันนะครับเสถียรนะครับบางคนนี่ใช้แผงน้อยนะครับทำไมชาร์จไม่เต็มสักทีเพราะว่า โหลดเราต้องใช้ด้วย แล้วก็ชาร์จแบตด้วยถ้างั้นกลางคืน ไฟก็จะไม่พอครับ ก็จะดึงการจากไฟจากการไฟฟ้านะครับ นี่ใครที่ใช้แผงน้อยต้องฟังไว้นะครับ แล้วก็แบตนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ในที่นี้ก็คือ ระบบ 5.5 กิโลวัตต์นี่ max จริงๆ จะได้ประมาณ 400 แอมป์นะครับ จะพอดีนะครับ 400 แอมป์นี่จะพอดีนะครับ อาจจะชาร์จ เกือบ 100% นะครับ หรืออาจจะเต็มนะครับ แล้วแต่โหลดของแต่ละวันที่ใช้งานนะครับ แบต 400 แอมป์นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นระบบ จาก PV นะครับเบรกเกอร์เนี่ยมันจะไม่ค่อยตัดนะครับ เราใช้เป็น เบรกเกอร์ตัวนี้ดีกว่านะครับเบรกเกอร์ คัตเอาท์นะครับทั้งฝั่ง DC จากแบตเตอรี่และฝั่งจากแผง PV นะครับ ในส่วนของสายจากแบตเตอรี่นะครับ ให้เลือกเอาเส้นใหญ่ๆที่สุดนะครับในที่นี้ นะครับเนี่ยเป็นสายของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ สามารถจ่ายกระแสได้ 100 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ยิ่งสายใหญ่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แต่ว่า ต้องใส่ในขั้วนะครับ ได้นะครับขันน็อตได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะใส่ก็ต้องบัดกรีทุกครั้งนะครับ บัดกรี หัวท้ายนะครับ เพื่อป้องกันการอาร์คนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ใครที่ จะติดนะครับ hybrid off-grid 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ก็จะสเปคประมาณนี้นะครับแนะนำการใช้แบตก็คือลิเธียมฟอสเฟต ถึงจะได้ประสิทธิภาพ นะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ แล้วก็คำนวณการชาร์จดีๆนะครับ อย่าให้ชาร์จเกิน 1.54 ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับแบตนะครับ แต่ถ้าเป็นแบต ตะกั่วกรดนะครับ ไม่ควรชาร์จเกิน 10% นะครับก็คือ 100 แอมป์เนี่ย ชาร์จได้แค่ 10 แอมป์แค่นั้นนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยตัวท่านเองนะครับ ไม่ยากไม่ง่าย แล้วก็ไม่ทำก็ไม่รู้ครับ สวัสดีครับผม